เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มาสามารถโทรตามกันได้นะครับ บางท่านอาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือถ่ายรูปอยู่ข้างนอก
ด่วนครับทุกคนตอนนี้นะครับอุ้มอิ้มก็ถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่าคนแบบมาเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจเยอะมากๆนะครับ และตอนนี้เราเจอเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะครับ นี่ <laughs> มีหลากหลายช่องมากๆครับวันนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ โอ้โหนี่นะครับ ต่อแถวแบบยาวเหยียดอย่างนี้เลยนะครับ
เบิ่งเนาะ
<laughs>
เวลาว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข่าวด่วนครับวันนี้
กลับบ้านก็ได้แน่นอนมื้อนี้ครับแบบ
<laughs> นี่นะครับ
ออกจากห้องเรียนไป รับรองว่าพฤติกรรม
เสี่ยนนท์หล่อมากครับ เสี่ยนนท์
จากไอ้จากการไปที่ไหน เอาไว้พ่อ
และนี่นะครับจะเป็นเบรกนะฮะเบรก สวัสดีครับ นี่เมื่อกี้โดนแอบถ่ายนะครับเมื่อกี้
คุ้น
พี่นิกกี้นะครับ
อยู่ตะวันนาแล้ว
พี่นิกกี้มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
นี่แหละมาก่อนแป๊บเดียว
จริงเหรอ บอสโจล่ะ
แกนั่งกินไอ้นี่อยู่กินเบรกดาวตั้งแต่ก่อนคนมาเรียนแล้ว
ครับ <laughs> นี่ขอบคุณครับนี่อันนี้จะเป็น เบรกนะครับ อันนี้ต้องลงทะเบียนก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะได้ใช่ไหมแม่
เออพวกที่มาลงทะเบียนนี่แหละ เบรก10:30
ครับวันนี้นะครับพี่คนสวย <laughs> คนมาเยอะมากๆเลยนะครับ
120เขาบอก
อะไรนะครับ
120คนเขาว่า
อ๋อใช่ครับ เยอะมาก นี่ เจอกันอีกแล้ว ข่าวด่วนครับมีแอดมินมาหาสุดหล่อของเรานะครับ เพิ่งเจอกันล่าสุด เอานี่ไลฟ์สดเหรอ โอเคโอเค สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อน <laughs> นี่นะครับบรรยากาศ
ขนาดเราแค่600คนนี่นะไม่เคย คิดว่าจะ ทำได้ไหม
ยังไม่รู้ก็มาเรียนนี่แหละ
เดี๋ยววันนี้จะมาสร้างความมั่นใจ ในการทำโซเชียล เอาขอให้ผมเรียนทาง YouTube ครับ
เสียนนท์ อันนี้นะครับบรรยากาศ
ครับ อ๋อโอเคครับขอให้ได้ความรู้ไปเต็มๆวันนี้ครับสวัสดีครับจากที่ไหนครับ จากกรุงเทพเคยทำช่อง YouTube ไหมครับ ไม่เคยทำเลย
ให้ครบ 8 นาที
มีช่องอยู่แต่ยังไม่ได้ทำ
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่าช่องสมัครถูกต้องหรือเปล่าอะไรยังไงใช่ไหมครับ
อุ้ย ยื่นหมายพี่หน่อย
นะ
ยื่นเลนยื่นมือถือมาให้พี่หน่อย
อ๋อ
เออดีแหละ
โอเคครับขอบคุณมากขอให้สำเร็จทาง YouTube ครับ
ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้ว ลงทะเบียนนะครับอันนี้คือเสียนนท์แต่เราถ่ายผ่านมือถือคนอื่นอีกทีนึง
นะ
นี่
เอง
คนเยอะอยู่นะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศลงทะเบียนนะครับ
บรรยากาศตอนนี้นะครับ จะมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
ลงไป YouTube เลย
เบิ่งสาวน้อยหลายจนว่า เห็นแต่ท่านี่เห็นบ่ครับไปใส่กันเห็นแต่ท่านี่แหละแม่นบ่ ครับจากเคยเบิ่ง เพิ่นมาที่
นี่
เฮ็ดจังได๋เพิ่นมาเบิ่งเขาเนาะ เอาเดี๋ยวไปเรียนกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องไปวิ่งถ่ายป้าย
นะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ซอนุชนะครับมาเองเลยนะครับวันนี้ แล้วเราก็มีไฟส่วนตัวด้วยนะครับ
มีไฟส่วนตัวด้วยเราไม่ไหวแล้ว พี่เอามาหมดพี่เอามาครบไหมเราลงมาซื้อ
นี่นะครับ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับทางช่องหลักด้วยนะครับทุกคนนะฮะ ก็อันนี้จะเป็น backdrop นะครับ อันนี้นะครับพ่อกานต์ชัยก็มาแล้วนะครับ ครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศลงทะเบียนนะครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะครับโอ้โห FC แฟนคลับเนาะของบอสโจก็เยอะแล้วก็คนที่อยากเรียนรู้กับโซเชียลนะครับก็เยอะเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็ต้องบอกว่านั่นไงพี่ลูกน้ำก็มาแล้วนะครับโอ้โหทุกคนวันนี้ยูทูบเบอร์ก็ มากันเยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากเลยแหละเห็นบอกว่า150 คนเลยนะครับทุกคนวันนี้ นะครับเนาะวันนี้ก็มีพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนวันนี้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอุ้มอิ้มก็เดินทางมาตั้งแต่ ตี 2นะครับตี 2จนถึงที่นี่เลย
9 โมง
จนถึง9 โมงนะครับ แอดมินมาหายังไม่ได้นอนเลยนะครับเนี่ย มาตั้งแต่ตี 2
ใช่
ไม่ได้นอนบ่ได้นอน แล้วก็วันนี้เราจะไม่นอนนะครับเราจะยิงยาวไปเลย นะครับ จนถึง กรุงเทพกักนะครับวันนี้แล้วก็จะไปจัดรายการต่อ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมงานไม่หลับไม่นอนนะครับวันนี้ ทีมงานไม่หลับไม่นอน อันนี้คุณแม่คือบางคนน่ะเจอกันที่งานมินิคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกเนาะ ก็โอ้โห วันนี้บรรยากาศคือแบบนะครับ คนเยอะมากจริงๆนะครับทุกคน เป็นงานเรียนรู้โซเชียลนะครับ วันนี้ก็บอสโจจะสอนแบบหมดเปลือกเลยนะครับ กับมือถือเครื่องเดียวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับ นะครับทุกคนสำหรับวันนี้อิมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ ซอนุชนะครับแอดมินแป้งนะครับ
นี่ขนาด
นี่
ยังมาได้เลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ขนาดผู้ติดตามไม่ถึงแสน
<laughs> ชินแส
ยังมาเลย
ไม่ใช่ชินแส ดีเจออฟแอฟ
ดีเจ อันนี้ดีเจ
ดีเจอุ้มอิม
อุ้มอิ้มส่วนนี้ดีเจ
ดีเจลูกน้ำผู้สาวขาเราะนะครับ
ข่าวด่วนทุกคน
เย
อุ้มอิ้ม้ข่าวกระแสมาถึงแล้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีครับโอ้โห วันนี้จะมาเอาความรู้จากเสี่ยนนท์นะครับว่า
ความรู้ต้องจากบอสโจครับ
เสี่ยนนท์บอสโจบอกว่าเรียนรู้จากโทรศัพท์เครื่องเดียวใช่ไหมครับแต่วันนี้พกมา10เครื่อง
โอ้โหแสดงว่าจะปังเลยคูณ10ปังคูณ 10 นะครับ
คูณ 10 ปังคูณ 10นะครับเนาะ
อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับพี่น้องครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ
โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะคร
ครั
บั
บ
ฝากทุกช่องเลยนะครับติดตามอุ้มอิ้มด้วยนะครับ
ครับ ก็ได้ฟังพี่น้องที่มาจากวันนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดอะไรยังไงได้มาสมัครนะครับ
นี่แหละ
แต่ตอนนี้คือ โดโด้ใช่ไหมมีลูกสาวเหรอ
มีลูกสาว
มีลูกสาวกี่ตัวไม่รู้พี่ลูกน้ำเหรอ
7 ตัว 7ตัวโดโด้มีลูกแล้วคลอดแล้ว7ตัวคลอดที่หน้ารถทะเบียนรถของ
ปังมาก อุ๋งอิงเหรอ
บ้านแม่นั่นน่ะแม่ฮักบุรีรัมย์อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะครับโอเคครบ8นาทีแล้ว
อย่าลืมนะทุกคน
ยังไม่ครบเลย